กล่องเก็บนมผงของยี่ห้อ NANNY นะอันนี้ขนาดใหญ่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ อันนี้ฝาเป็นฝาสุญญากาศแบบนี้นะครับ ก็จะมีซีลพลาสติกตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นที่เก็บช้อนที่เก็บช้อนถอดออกได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีช้อนนะครับ ช้อนตัวนี้ ช้อนตวงนะครับ แบบนี้นะครับ สมมติว่าเราจะใช้นะครับ ตวง ตัวนี้เป็นชั้นแบ่งนมนะครับ เปิดข้าง นี่การใช้งานประมาณนี้นะครับ